สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่เชื่อว่าถูกใจหลายๆท่านแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำไอศครีมโฮมเมดค่ะก็ไอศครีมโฮมเมดวันนี้นะคะเราจะทำกันเรียกว่าแบบหลากหลายไอศครีมด้วยนะคะมีทั้งไอศครีมโอริโอไอศครีมมอคค่าแอลมอนด์ไอศครีมไมโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากเลยเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าวันนี้เน่จะพาทำไอศครีมอะไรบ้างค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำไอศครีมรสชาติต่างๆนะคะเริ่มต้นเลยค่ะเดี๋ยวเน่ต้องมาทำ base ไอศครีมก่อนนะคะก็ง่ายๆที่บ้านเองนะคะเราจะมีวัตถุดิบนะคะอยู่แค่2อย่างเองค่ะนั่นก็คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะวิปปิ้งครีมเนี่ยก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแท้นะคะก็คือเป็น dairy cream แบบนี้นะคะก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้เป็นแมกโนเลียนะคะแล้วก็เราจะมีนมข้นหวานค่ะอัตราส่วนนะคะก็ง่ายๆเลยก็คือถ้าเราใช้วิปปิ้งครีม100กรัมนะคะเราก็จะใส่นมข้นหวานที่60กรัมนะคะทีนี้เจ้าตัวนี้ค่ะกล่องนี้เดี๋ยวเน่จะใช้ทั้งกล่องเลยนะคะกล่องนี้เนี่ยปริมาณของเขาจะอยู่ที่946 ml นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า946 ml เนี่ยก็คือเป็นที่กี่กรัมนะคะ ก้อนนี้เราได้วิปปิ้งครีมมาอยู่ที่900กรัมนะคะเพราะฉะนั้นพอวิปปิ้งครีม900กรัมอะค่ะเน่ก็จะใส่นมข้นหวานนะคะนมข้นหวาน60คูณ9ก็คือ540กรัมนะคะ เริ่มต้นค่ะเน่ก็จะมาตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูก่อนนะคะเทลงมาในอ่างเลยค่ะแล้วก็ขออนุญาตใช้เป็น เครื่องปั่นเครื่องผสมนะคะเพราะว่าถ้าใช้เป็นตะกร้อมือเดี๋ยวจะใช้เวลานานแต่ว่าถ้าเราอยู่บ้านนะคะไม่มีเครื่องตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ตะกร้อมือได้เลยนะคะตีให้ขึ้นฟูเท่านั้นเองค่ะ วิปครีมก็ขึ้นยอดประมาณนี้นะคะเนว่าก็ใช้ได้แล้วค่ะประมาณนี้แนวน้ำแข็งมาลองนะคะที่ก้นถังเพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าวิปครีมเขาจะได้ตีขึ้นง่ายๆนะคะก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 3-4 นาทีนะคะประมาณนี้ค่ะเราก็จะได้วิปครีมมาเป็นเนื้ออย่างนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเน่ก็จะเอานมข้นหวานค่ะที่เราตวงเอาไว้เมื่อกี้นะคะค่อยๆเทลงมาเลยค่ะก็เทไปปั่นไปก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆเทไป ก็ประมาณนี้พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเน่จะมีเคล็ดลับอีกนิดนึง ก็คือประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วก็เนี้ยเราเป็น base ไอศครีมได้แล้ว แต่ว่าทีนี้ค่ะเน่จะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเราอยากให้มีความแบบไอศครีมเรามีความหอมๆหน่อยนะคะ เราสามารถที่จะใส่ vanilla extract นะคะ ลงมาสักประมาณ 1 ช้อนชาได้ค่ะ อันนี้เป็นช้อนครึ่ง teaspoon นะคะ ครึ่งช้อนชาก็เดี๋ยวเราใส่2ที่ ประมาณนี้ เราก็จะได้ไอศครีมที่มีความหอม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ base ไอศครีมที่มีความหอมแบบ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เราได้ไอศครีมเป็นยัง เราได้เนื้อ base ไอศครีมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตชิมนิดนึง ยิงแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเนี่ย หวานมันแล้วก็หอมวานิลาเบาๆเบาๆ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาทำไอศครีมรสชาติต่างๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเน่จะมาทำไอศครีมบุก brown sugar ค่ะ เราก็จะมาแบ่งไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเน่จะใส่ถ้วยนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยขนาด 8 ออนซ์นะคะ เน่จะตักไอศครีมลงมาค่ะ base ไอศครีมนะคะ ที่ประมาณ 100 กรัมนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ไอศครีมมา 100 กรัมค่ะ ก็จะมีบุก brown sugar นะคะ แล้วก็จะมีซอส brown sugar ค่ะ เราจะตักบุก brown sugar ลงมานะคะ ที่ ประมาณแค่ เนี่ยค่ะ 1 ช้อน ประมาณ 1 ช้อนแค่นี้นะคะ ก็เราลองใส่ลงไปค่ะว่าบุก brown เนี่ยใส่ไปประมาณเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 20 กรัมนะคะ 1 ช้อน เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไปนิดนึงค่ะ แค่บีบลงไปนิดเดียว แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน โอ้เป็นไงคะ มีความแบบว่า สีเปลี่ยนแล้วเห็นไหม น่ากิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้มาเป็นไอศครีมบุก brown sugar นะคะ เดี๋ยวเน่จะมาแช่ใส่ถ้วยนะคะ นี่ brown sugar konjac ice cream นะคะ by Oriental Coffee ค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่เอาใส่ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ ช่อง freeze นะคะ แช่ช่องแข็ง แล้วเดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราค่อยมาดูกันนะคะว่าเราได้ไอศครีมรสชาติเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถ้วยอาจจะใหญ่ไปนะคะเป็นถ้วยขนาด8ออนซ์ เนี่ยว่าจริงๆถ้าเราทำขายจริงๆประมาณนี้นะอาจจะต้องใช้ถ้วยแค่สักประมาณ6ออนซ์หรือ5หรือ6ออนซ์น่าจะกำลังโอเคเพื่อความแบบว่า เพิ่มสีสันให้ไอศครีมนะคะเนี่ยจะหยอดซอสลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณแค่นี้แล้วกันค่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เมนูต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีมสตรอเบอรี่กันค่ะไอศครีมสตรอเบอรี่นะคะเนี่ยก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะที่เราเอามาใส่ช่องชิลไว้จนเขาละลายแบบนี้นะคะ ทีนี้ตอน1ถ้วยอะค่ะเราก็ตัก base ไอศครีมมาเหมือนเดิมนะคะประมาณ100กรัมค่ะ เนี่ยสตรอเบอรี่ค่ะเราจะใส่สตรอเบอรี่มาอยู่แค่ประมาณสัก4ลูกก็พอค่ะ แล้วแต่นะคะว่าเราอยากจะแบบเราทำทานเองที่บ้านใส่สตรอเบอรี่เยอะๆไปเลยก็ได้นะคะนี่ก็ใส่มาลูกแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะประมาณนี้ใส่ประมาณ4ลูก แล้วก็ ใส่น้ำเชื่อมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ ยีไอศครีมยีสตรอเบอรี่นะคะให้เขามีความแบบว่าเละๆนิดนึงนะคะนี่แล้วก็ยีสตรอเบอรี่ ถ้าที่บ้านใครมีที่แบบว่าที่กดของตัว อะไรนะมันฝรั่งอะค่ะเอามาใช้ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ยีสตรอเบอรี่ไปประมาณนี้นะคะเราก็มาเทใส่ไอศครีมของเราได้เลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน เป็นไงบ้างคะได้แล้วไอศครีมสตรอเบอรี่เห็นไหมคะง่ายไหมง่ายเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองเราควรแบบว่าไม่ต้องให้เขาแบบเป็นสีเดียวกันทั้งหมดก็ได้นะคะให้เขามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนมีความแบบเป็นแบบสองสีอย่างนี้ก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาใส่ถ้วยค่ะ เอาสตรอเบอรี่วาง top หน้าไปนิดนึงก็ได้นะคะสักลูกหนึ่งวางไป แล้วก็โรยด้วยไซรัปเขานิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะเราก็ได้แล้วนะคะไอศครีมสตรอเบอรี่ค่ะเดี๋ยวนี้ไปแช่แข็งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกัน เดี๋ยวไอศครีมถ้วยต่อไปนะคะเน่ก็จะมาทำเป็นไอศครีมคาราเมลค่ะแน่นอนค่ะพอเราจะทำไอศครีมคาราเมลเดี๋ยวนี้จะมีซอสคาราเมลค่ะ ซอสคาราเมลนะคะเน่ก็จะใช้มาเป็นซอสคาราเมลของดาวินชีนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าใครมีซอสคาราเมลยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะหรือทำเองก็ได้นะก็เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ซอสคาราเมลนะคะลงมาค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราก็มาใส่ base ไอศครีมก่อนนะคะ100 กรัมเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็จะใส่ตัวซอสคาราเมลนะคะ เราก็แล้วแต่เลยนะคะเราชอบหวานมากหวานน้อยนะคะแต่ว่านี่จะใส่มาประมาณสัก10 ml พอค่ะ นี่นะคะเราก็ได้ละซอสคาราเมล 10 ml แล้วก็โรยลงมาเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็มาปรับที่คาราเมลเพราะว่าคาราเมลแต่ละยี่ห้อเขาก็ความหวานความหอมเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะก็ลองปรับสูตรกันดูเอาเลยนะคะเนี่ยค่ะแค่นี้เองค่ะเราก็ได้แล้วค่ะไอศครีมคาราเมลนะคะนี่เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมคะง่ายเนอะพอเรามี base ไอศครีมค่ะทีนี้เราอยากจะทำอะไรเราก็นี่เลยค่ะผสมตามนี้เลยนะคะเอาค่ะมีความราดซอสคาราเมลเขาลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอเราตักจะได้แบบ มีความหวานๆหอมๆ นี่ แค่นี้เองค่ะเราก็จะได้มาเป็นไอศครีมคาราเมลแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ไปแช่ช่อง freeze ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูไอศครีมช็อกโกแลตค่ะไอศครีมช็อกโกแลตนะคะก็แน่นอนค่ะเราก็จะต้องมีซอสช็อกโกแลตใส่ลงมาด้วยนะคะเนี่ยก็จะมาใช้ซอสช็อกโกแลตของดาวินชีอีกนั่นแหละค่ะซอสช็อกโกแลตตัวนี้นะคะที่แบบว่าเราสามารถเอาไปแบบว่าโรยเครื่องดื่มโรยไอศครีมโรยขนมปังอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะก็แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคลิปที่ทำซอสช็อกโกแลตเอาไว้นะคะก็ใช้ซอสช็อกโกแลตที่เราทำเองก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกที่จะทำเองก็ ซื้อเอาเลยนะคะค่ะเนี่ยใส่ base ไอศครีมมาที่100นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ซอสช็อกโกแลตนะคะที่ 10 ml เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยก็จะใส่ลงมานะคะ 10 ml แต่ว่าถ้าใครชอบอยากเข้มข้นหวานมากหวานน้อยก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็คน จริงๆแล้วอะค่ะเราจะคนให้มีความแบบไม่ต้องเข้ากันหมดก็ได้นะคะเนี่ยแค่ตะล่อมตะล่อมอย่างนี้ก็ได้นะคะให้เขาเกิดความแบบ เป็นลายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยแค่นี้พอแล้วก็ได้นะคะ เราลองเอาแบบนี้บ้างนี่นะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็เทใส่เลยค่ะแค่นี้เอง เห็นไหมคะเขาก็จะมีความมีลาย ของไอศครีม โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาเขาไปแช่เย็นนะคะเดี๋ยวนี้ไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะไปนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาทำเป็นไอศครีมโอริโอนะคะไอศครีมโอริโอแน่นอนค่ะเราก็จะต้องมีโอริโอด้วยนะคะ เอามา2คู่ค่ะแล้วเราก็เอามาใส่ถุงซิปล็อกนะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็หาอะไรมาตำค่ะ นี่เห็นไหมคะเราก็ได้มาป่นๆอย่างนี้เลยค่ะจริงๆแล้วถ้าเรามีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาก็ได้นะคะแต่ว่านี้เน่แบบเอาแบบให้ดูว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราทำแบบง่ายๆอย่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเราก็ได้มาเป็นโอริโอป่นๆแล้วเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะเราก็มาเอา base ไอศครีมค่ะที่100กรัมเหมือนเดิมเลยนะคะโอริโอที่เราบดเอาไว้นี่แหละค่ะใส่ลงมาเลยนะคะแน่นอนค่ะเดี๋ยวพอเขามาเป็นไอศครีมอะค่ะเราก็จะได้มีความแบบ กรุบๆของเนื้อโอริโอด้วยนะคะเนี่ยเราก็คลุกๆไปเนี่ยค่ะ แค่นี้เองเห็นไหมง่ายไหมเราก็จะได้มาเป็นไอศครีมโอริโอเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นไง เจอ เรียบร้อย เรียบร้อยละเนี่ยค่ะเราก็ได้แล้วค่ะโอริโอไอศครีมเราแบบว่าทำทานอยู่กับบ้านนะคะอยากเสิร์ฟแบบกิ๊บเก๋ก็ได้นะคะแล้วก็แปะเขาลงไปเลยก็ได้ค่ะจะได้รู้ว่านี่คือโอริโอไอศครีมนะคะ อันดับต่อไปเราจะมาทำเป็นไอศครีมไมโลกันนะคะเราก็มาทำการผสมไมโลก่อนนะคะเน่ก็จะใช้ไมโลค่ะลงมาแค่ประมาณ2ช้อนชานี้นะคะ2ช้อนชาประมาณนี้ค่ะนี่1แล้วก็2แค่นี้นะคะเน่ใส่น้ำร้อนนิดเดียวนะคะคือจริงๆแค่เอามาผสมให้ไมโลเขาแบบว่า ละลายเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราอยากให้มีความเข้มข้นมากๆก็ใส่เยอะขึ้นก็ได้นะคะ เบสไอศครีมนะคะ100กรัมเหมือนเดิมค่ะนี่นะคะเราก็มาคนค่ะให้เข้ากัน ชาบเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้ว มีความไมโลไมโล นี่ homemade ค่ะอยากทำอะไรก็ได้ <laughs> เมนูต่อไปนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะทำเป็นมอคค่าค่ะตอนแรกเนี่ยว่าจะใส่อัลมอนด์ด้วยอัลมอนด์ไม่มีแล้วนะคะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำตัวมอคค่ากันก่อนเลยนะคะก็คือกาแฟกับโกโก้มาผสมกันนะคะก็จะใส่กาแฟนะคะที่เอา1ช้อนชาแบบธรรมดาของเราเนี่ยแหละค่ะใส่ลงมาเลยนะ1ช้อนแต่ว่าโกโก้คราวนี้เนี่ยใช้เป็นของ Oriental Coffee นะคะ ก็1ช้อนเหมือนกันประมาณนี้นะคะ1ช้อนเรียกว่าส่วนผสมเท่ากันเลยค่ะอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ น้ำร้อนคือแค่เอามาผสมเขาเท่านั้นเองค่ะให้ละลาย ตักมา100ค่ะ100กรัมนะคะแล้วเราก็เอากาแฟกับโกโก้ที่เราผสมกันเอาไว้เนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จริงๆเนี่ยอยากจะใส่เป็นถั่วแบบอัลมอนด์หรือว่าวอลนัทอะไรพวกนี้ลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีว่า อัลมอนด์หมด เราเป็นมอคค่าเฉยๆไปก่อนนะ เราก็ได้แล้วค่ะ เป็นไอศครีมมอคค่านะคะ วิญญาณอัลมอนด์ มอคค่าเราก็โรยซอสช็อกโกแลตนิดนึง นี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นไอศครีมมัทฉะนะคะ ไอศครีมมัทฉะค่ะ ก็แน่นอนค่ะ นี่ก็ใช้มาเป็นผงมัทฉะ 100% นี่แหละนะคะ ก็เนี่ยเคยทำเป็นคลิปไอศครีมมัทฉะต่างหากไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดูค่ะว่าถ้าหากว่าเราใช้เป็น base จากไอศครีม base แบบเนี้ย แล้วเราจะมาใส่มัทฉะยังไงนะคะ ก็เริ่มต้นเดี๋ยวเราใส่ base ไอศครีมมาก่อนนะคะที่ 100 กรัมนะคะ พอเราได้มาแล้วนะคะเนยจะใส่ ผงมัทฉะนะคะที่ 1 ช้อนชาค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลย 1 ช้อนชา เอาแบบว่าให้หอมๆเข้มๆนะคะ ก็ พอใส่เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมเราก็จะได้มาเป็นไอศกรีมมัทฉะ แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ คนให้เข้ากัน นี่เองค่ะ เห็นไหมเราก็จะได้แล้วไอศกรีมมัทฉะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าหากว่าเรามีแบบอาจจะมีถั่วมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาโรยได้นะคะ เราก็จะได้แบบเป็นแบบมัทฉะที่แบบว่ามีความมีใส่นัทใส่ถั่วอะไรอย่างงี้ได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำมาเป็นเมนูโกโก้โอริโอนะคะไอศครีมโกโก้โอริโอค่ะ ก็พอเป็นไอศครีมโกโก้โอริโอนะคะ เราก็จะมีโอริโอค่ะ แล้วเราก็มาทำวิธีเดิมค่ะ ก็คือเราจะเอาเขามาตำนั่นเอง ทีนี้อันเนี้ยเขาจะมีความหวานของครีมในโอริโออยู่แล้วถูกไหมคะ จะชอบแบบหยาบมากหยาบน้อยก็เอาที่เราแบบว่าชอบเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็มาใส่ base ไอศครีมก่อนค่ะ ด้วยความที่ว่าตอนนี้คือตัวนี้เขาก็หวานอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโอริโอเขาก็จะมีครีมที่หวานอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะเติม เป็นผงโกโก้นะคะลงไปค่ะเอาแบบว่าเป็นแบบว่าค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงนะคะนี่จะใส่โกโก้ไปที่แบบว่า1ช้อนตวงนะคะ เอาแบบไม่ต้องพูนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยโอริโอของเราค่ะ ที่เราทุบแตกเอาไว้นะคะ ทุบละเอียดเอาไว้ค่ะ กรอกลงไปเลย มันจะมีความหวานของครีมเขาลงไปช่วยด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะโอริโอ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะได้มาเป็นช็อกโกโอริโอนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองง่ายๆเห็นไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปแช่เย็นกันก่อนนะคะแช่ช่อง freeze ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันค่ะเดี๋ยวไอศครีมถ้วยนี้เน่จะทำมาเป็นไอศครีมนมชมพูนะคะก็แน่นอนค่ะพอเป็นนมชมพูเดี๋ยวเราจะมีตัวน้ำแดง Hale's Blue Boy นะคะตัวนี้นะคะเราก็มาผสมกับ base ไอศครีมเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่ใส่ไอศครีมลงมาก่อนนะคะ ไอศครีม base นะคะที่100กรัมนะคะเน่จะใส่ตัว Hale's Blue Boy นะคะมาที่ครึ่งออนค่ะ ใส่มาเลยนะ เขาก็จะมีความหอมๆน้ำแดงนะคะครึ่งออน นี่ ใส่ลงมาเลยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ จริงๆในการคนนะคะเน่ว่าอยากให้แบบเหมือนเราแค่ตะล่อมตะล่อมก็พออย่างเงี้ยค่ะให้เขามีความแบบ มีความสีสันเป็นแบบอย่างนี้นะคะเป็นลายเอาเงี้ยค่ะแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไอศครีมที่เราทำมากันเอาไว้ตั้งหลายถ้วยเนี่ยรสชาติแต่ละอย่างจะออกมาเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเน่ก็แช่ไปประมาณ5 ชั่วโมงนะคะก็ทีนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ10 ถ้วย 10 ไอศครีมทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละอย่างนะคะเป็นยังไงบ้างรสชาติที่เราทำนะคะไอศครีมโฮมเมดของเราค่ะแต่ว่าทำง่ายๆอย่างที่เราดูกันเลยนะคะเดี๋ยวเน่มาเริ่มต้น มอคค่าแอลมอนด์นะคะแต่ว่าแอลมอนด์ไม่มีนะคะเป็นมอคค่าอย่างเดียว โอเคลองดูเนื้อไอศครีมนี่เห็นไหมคะ นี่ ชิม ได้ทั้งกาแฟได้ทั้งโกโก้ อร่อยมากๆอันนี้มอคค่าอร่อยมากเลยค่ะจริงๆเลยเนี่ยต่อไปนะคะสตรอเบอรี่ไอศครีมเห็นไหมคะมีความแบบว่ากิ๊บเก๋สตรอเบอรี่ด้วยนะคะน่ากินเนาะ นี่ตักมามีความเนื้อแบบว่ามีความแบบสีขาวสีชมพู อันนี้ก็อร่อยค่ะหวานๆเปรี้ยวๆ อันนี้อร่อยหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยเลยอ่ะมีความเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย ต่อไปนะคะโอริโอค่ะนี่เป็นโอริโอนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไม่ตักเนื้อโอริโอนะคะเดี๋ยวชิมไอศครีม อันนี้ก็อร่อย มีความเนื้อโอริโอให้เคี้ยวด้วยดีอ่ะเห็นไหมทำง่ายๆอ่ะอยากทำอะไรล่ะอันนี้นะคะก็น่าจะเป็นโกโก้โอริโอค่ะ โห ลองดูเนื้อสิ เห็นไหม มีความแบบว่าเนื้อโอริโอข้างในด้วย อันนี้อร่อยมาก โกโก้เข้มข้น แล้วก็มีเนื้อโอริโอให้เคี้ยว อุ้ยดีอ่ะ รู้สึกชีวิตดีๆ ชิมไอศครีม อันนี้เป็นมัทฉะนะคะ มัทฉะ ก็หอมมัทฉะเข้มชาเขียว อุ้ยทำง่ายเลยอ่ะ แก้วต่อไป อันนี้เป็นไอศครีมช็อกโกแลต จำได้ไหมคะ ไอศครีมช็อกโกแลตเนี่ยจะใส่เป็นซอสช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วก็ มีการตกแต่งเห็นไหม แล้วก็เราไม่ได้แบบว่าคนให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เขาก็เลยจะมีลายสวยๆ อร่อย หวานกำลังดีอ่ะ อันนี้เป็นคาราเมลค่ะ คาราเมลก็ง่ายๆเลย เราใช้ซอสคาราเมลนะคะ ใส่เข้าไป คาราเมลนะคะ หวาน หวานหอมคาราเมล ดี ดีทุกอัน อันนี้ไมโลค่ะ ไมโล ดูไอศกรีมไมโลน่ากินมาก เห็นไหมคะ คือมันจะได้เนื้อไอศกรีมทุกอันเลยอ่ะ หอมไมโล ดี อันนี้เป็นนมชมพูนะคะ นมชมพู มีความแบบเฮลซ์บลูบอย หวาน ดี อันนี้นะคะ brown sugar konjac อันนี้เนี่ยสนใจมากเลย บอกได้เลยว่า อันนี้แบบว่าคิดมาเลยอะว่าเมนูไอศครีมอันนี้จะต้องอร่อยมากๆ เนี่ยนะคะ มีความแบบว่าราดซอส brown sugar ข้างบน ตักมาได้บุกด้วย แล้วมันก็หอมความ brown sugar อุ๊ยอันนี้ถ้าชอบสุดน่าจะเป็นแก้วเนี้ยค่ะ บุก brown sugar ไอศครีม ยังไม่มีใครทำ ไม่รู้มีคนทำยัง แต่ว่ายังไม่เคยเห็นนะ ลองดูค่ะ ลองดูอันนี้อร่อยมากจริงเลยอะ แล้ว ได้เคี้ยวบุกด้วยอะ ดีอะ เนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับ 10 แบบ homemade ไอศครีมค่ะ ถ้ายังไงเราก็ไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ แค่เรามีไอศครีม base นะคะ แล้วก็เราก็จะทำมาอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากจะทานนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไร อยากให้เน่มาแชร์เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเน่จะหาความรู้มาแชร์ให้นะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทาง Facebook Page กดดาวให้เน่ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามนะคะ ถ้ายังไงแล้วอันนี้แบบว่าแนะนำเลยค่ะ ไปลองทำกันดูค่ะ จะได้แบบว่ามีความสุขเวลาอยู่บ้านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ